สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้พามาดูมะละกอนะครับ ซึ่งมะละกอเนี่ย ปลูกยังไงให้ดก ปลูกยังไงให้มีลูกกินตลอดนะครับมะละกอเนี่ยปลูก ง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ย ผมแนะนำอย่าไปรดน้ำทุกวันนะครับมะละกอมันไม่ชอบน้ำนะ มะละกอเนี่ย ต้องปลูกในดินที่มีเนินสูงๆหน่อยนะครับ ปลูกตรงที่น้ำไม่ท่วมขัง นะครับ ลักษณะเป็นยกโคก เหมือนกับปลูกทุเรียนนะครับ นั่นแหละมะละกอจะชอบมากนะครับมะละกอชอบแบบ การระบายน้ำได้ดีนะครับ อย่าไปทำแอ่งน้ำขังนะครับมะละกอตายนะครับ ซึ่งมะละกอเนี่ย ถ้าเราจะปลูกไว้กินเองเนี่ยหรือปลูกขายเนี่ยผมแนะนำหน้าฝนนะครับ ปลูกได้แต่ว่าหน้าฝนเนี่ยอย่าไปรดน้ำทุกวันนะครับ อาจจะรดประมาณ 7 วันครั้งหนึ่งนะครับหรือไม่ก็ 4-5 วันครั้งหนึ่งนะครับการรดน้ำมะละกอ นะครับเพราะว่ามันไม่ชอบน้ำแฉะนะครับมันชอบการระบายน้ำที่ดีแล้วก็ ดินก็จะไม่แน่นมากแล้วก็ดินมีการระบายน้ำได้ดีนะครับ อย่างมะละกอผมปลูกเนี่ยผมปลูกแต่ละต้นเนี่ยผมมารดน้ำนะ ปลูกหน้าฝนเนี่ยไม่ต้องรดน้ำเลยนะครับก็คือ ปล่อยตามธรรมชาติเลยครับ จากนั้นเราก็ใส่พวกขี้หมูขี้วัวขี้ควายลงไป บนนะครับไม่ต้องรองพื้นนะบนดินเลยนะครับ ซึ่งมะละกอเนี่ย ครับการใส่ปุ๋ยนะครับอย่าใส่ปุ๋ยที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ อย่างเช่นพวกยูเรียหรือ ปุ๋ยสูตรเสมอต่างๆที่มันเข้มข้นมากๆอย่าใส่ลงไปนะครับ ใส่ได้ครับถ้าเราอยากจะใส่ครับก็คือปุ๋ยพวกเคมีเนี่ยแต่อย่าใส่มากนะครับมะละกอมันแพ้ปุ๋ยแพ้น้ำนะครับ คือใส่ปุ๋ยเนี่ยของผมนะ ผมใส่พวกขี้หมูขี้วัวต่างๆนะครับลงไปนะครับบางต้นไม่ใส่มันก็ดกนะครับมะละกอนะครับ ติดลูกง่ายอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นต้นตัวเมียนะครับ นี่ครับก็อันนี้ก็ปลูกคู่ครับนี่ครับออกดอกมาแล้วนะครับ อันนี้เป็นต้นเพาะเม็ดจากต้นแม่ข้างๆกันเลยนะครับ มะละกอ ปลูกหน้าฝน ช่วงเดือนมิถุนาต่างๆเนี่ย มิถุนาพฤษภาเนี่ย ช่วงฝนตกนะครับ มิถุนากรกฎานะครับก็อย่าไปรดน้ำทุกวันนะครับ รดสัปดาห์ละครั้งพอแล้วนะครับมะละกอนะครับดกอยู่แล้วแหละมะละกอครับมัน มันต้องมีการระบายน้ำที่ดีนะครับ ผมเคยทำแล้วครับที่ผมมาพูดให้ฟังนี่ก็คือ ผมเคยขุดเป็นแอ่งกระทะนะครับแล้วให้น้ำขังเนี่ย ปรากฏว่ามะละกอ ตายทั้งหมดเลย10ต้นนะครับ เพราะว่าน้ำขัง นะครับ น้ำขังมันก็เลยไม่ชอบนะครับ ก็เลยตายไปต้นเปื่อยไปเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็เลยมาอธิบายแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ อย่ารดน้ำบ่อยเกินไปครับมะละกอมันไม่ชอบนะครับ นี่ครับ อันนี้ผมปลูกเป็นยกโคกนะครับนี่ครับทำเป็นเนินเป็นดินสูงๆหน่อยนะครับ ก็ จะทำให้น้ำไม่ท่วมขังนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะปลูกไว้กลางทุ่งนาเนาะจะเป็นโพนนะครับ แถวบ้านผมเรียกโพนนะครับ หรือว่าดินเป็นเนินนะครับสูงๆนะครับ ก็ปลูกมะละกอไว้บนโพนนั่นแหละ ครับ แล้วก็มะละกอก็ไม่ต้องรดน้ำเลยครับ ก็ เติบโตได้นะครับ แล้วก็ดกด้วยนะครับมะละกอบนโพนตามนากลางทุ่งนาต่างๆครับ นี่ครับ ก็เป็น ประสบการณ์ครับนำมาเล่าให้ฟังก็คือมะละกอมันไม่ชอบน้ำหรอกนะครับ มันชอบอยู่แต่ว่าไม่แบบน้ำขังนะครับแบบ ระบายน้ำออกได้นะครับ ก็คือเป็นการยกโคกยกดินเป็นเนินสูงๆหน่อยนะครับ คล้ายๆคันนานะครับ นั่นแหละมันชอบมากๆนะครับมะละกอ นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นที่สูงหน่อยนะครับ เวลาฝนตกก็น้ำไม่ขังนะครับ ก็ดีหน่อยนะครับ มะละกอก็โตได้นะครับ